ฝากกดติดตาม
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ FC ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็หนูกับควานหลอยนะคะ ก็ได้มาทำธุระนะคะ ให้ควานรักนะคะ พอดี FC ทางช่องควานรักนะคะ ได้ส่งคะแนนนะคะ มาซื้อกล้วยให้น้องตุลานะคะ กับน้องมีนา วันนี้เลยมาทำธุระให้ควานรักนะคะ ตอนนี้กำลังจะไปที่อำเภอสตึกนะคะ ไปตลาดเช้านะคะ ไปซื้อกล้วยนะคะ เดี๋ยวไปถึงเราไปดู ซื้อกล้วยกันเลยค่ะ นี่ก็เป็นทางไปอำเภอสตึกนะคะ ออกจากบ้านทลาดนะคะ ก็ตอนนี้ก็มุ่งเข้าสู่บ้านกระเบื้องนะคะ มีสองหมู่บ้านนะคะ กระเบื้องเล็กแล้วก็กระเบื้องใหญ่นะคะ ค่ะ ตอนนี้ คนไหนก็ขี่รถนะคะ เพิ่งออกมาตอนนี้เวลาประมาณ 6 โมงเช้านะคะ ไปซื้อตลาดเช้านะคะ จะได้ของดีๆนะคะ พอดีควานรักนะคะ ได้ส่งคะแนนมาให้ไปซื้อให้นะคะ ไปทำธุระให้ควานรักนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะไลฟ์สดนะคะ ตอนเอากล้วยไปให้น้องตุลาให้พี่ FC ได้ดูนะคะ ค่ะ นี่ก็ไปบ้านน้องตุลาได้เหมือนกันนะคะ ทางนี้นะคะ ทางนี้นะคะ รถจะไม่ค่อยเยอะนะคะ ถนนเข้าหมู่บ้านกระเบื้องใหญ่นะคะ อากาศดีนะคะ ข้างนอก หนาวเย็นสบายเลยค่ะ ค่ะ ค่ะ อีกไม่นานก็จะถึงอำเภอสตึกแล้วนะคะ บ้านทลาดห่างจากอำเภอสตึกประมาณ 10 กว่าโลนิดๆนะคะ ต่อหน้านี้ก็จะเป็นบ้านของน้องตุลานะคะ น้องมีนานะคะ เดี๋ยวคนหลอยจะไปทางไหนคะ อ๋อ คนหลอยจะเลี้ยวขวานะคะ ตรงไปนี้ก็เป็นบ้านของน้องตุลานะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้ก็ถึง ตลาดเช้าแล้วนะคะ ร้านกล้วยเปิดยังคนหล่อย ร้านกล้วยมาไหมเนาะ นี่ก็เป็นตลาดเช้าของ อำเภอสตึกนะคะ
มือสำคัญครับ
เดินหากล้วยแล้วก็มันแก้วนะคะ คนรักให้ซื้อสองอย่างนะคะ นี่ค่ะ เราก็ถึงร้านกล้วยแล้วนะคะ มีหลากหลายราคาเลยค่ะ มีสวยๆเลย เดี๋ยวเราไปถามแม่ค้าก่อนนะคะ ว่ามีแบบสุกด้วยไหมนะคะ อันนี้หวี15 บาทนะคะ เดี๋ยวถามแม่ค้าก่อน ค่ะ ตอนนี้นะคะก็ เราเอา ซื้อตรงนี้ก่อนนะคะ500คะแนนนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูอีกนะคะ เอาแบบสุกไปด้วยนะคะ เพื่อเราจะได้ไปป้อนน้องตุลานะคะ เดี๋ยวเราจะเดินหาอีกนะคะ เพราะว่าจะเอาแบบสุกไปด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไปป้อนน้องๆนะคะ เดี๋ยวไปดูอีกร้านนะคะ ช่วงเช้าๆนะคะ ก็ แม่บ้านต่างๆที่นะคะ ก็มาจับจ่ายใช้สอยกันนะคะ ตลาดนี้ก็ อาหารก็จะราคาถูกอยู่นะคะ เปิดแต่เช้ามืดนะคะ ตลาดสตึกนี่ค่ะ เราเจอกล้วย สุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปถามแม่ค้ากันนะคะว่า หวีละเท่าไหร่นะคะ ขายยังไงนะคะ หวีสวยๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราถามราคาก่อนเนาะ ว่าหวีละเท่าไหร่นะคะ ดูข้างในก็มีนะคะ เดี๋ยวเราถามราคาก่อน ขายยังไงเนาะค่ะ นี่หวีเท่าไหร่ค่ะ มีหวีละ20บอ นะคะหวีไปดูหวีละ20 นะคะ
ตัวนี้ก็เป็นสิ
มีไหมคะ อันนี้ หวีละ20หมด
25
หวีผ้าก็ลูกใหญ่ดีเนาะ
เออ เอาจะบัตร
เอาตัวนี้แหละ อันนี้แล้วก็จะเอา500คะแนนนะคะ <coughs> ร้านแรกแล้วก็เอาแบบไม่สุกนะคะ500คะแนน ร้านนี้แล้วก็เอาอีก500คะแนนนะคะ ถ้าหวีใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะคะ ก็จะหวีละ30นะคะ สวยนะคะ กล้วยร้านนี้ก็สวยเหมือนกันนะคะ
ไปทางไหน
แต่เราจะมาซื้ออีกร้านนี้นะคะ ร้านเอาแบบไม่สุกนะคะ ไปให้น้อง ด้วยนะคะ ร้านนี้ก็เยอะนะคะ
คือ5 บาท
ร้านนี้เราก็มาซื้ออีกนะคะ ก็สวยเหมือนกันนะคะ ร้านนี้เราเอาอีก500คะแนนนะคะ แล้วเราก็จะไปดูมันแก้วนะคะ ไปดูมันแก้ว ที่นี่มันแก้วจะราคาก็จะสูงหน่อยนะคะ เพราะว่าผมก็ไม่รู้นะคะ ที่อื่นราคาเท่าไหร่แต่ที่นี่ก็ถุงละ100กว่าคะแนนนะคะ ตอนนี้ก็จะให้เขาไปส่งที่รถนะคะ เราได้กล้วย3ร้านแล้วนะคะ แบบสุกกับไม่แบบสุกนะคะ เพื่อจะเอาไว้ให้น้องตุลาน้องมีนากินวันหลังนะคะ ตอนนี้คนลอยก็ จ่ายคะแนนนะคะ ให้กับเจ้าของร้านนะคะ หนาวไหมคะคนลอย
หนาวครับ
<laughs> คนลอยหนาวนะคะ ยิ่งผมผอมอยู่ ค่ะ เดี๋ยวเราไปถามพ่อค้าว่าไปส่งที่รถได้ไหมคะ เดี๋ยวเราจะไปดูมันแก้วไปคนลอยไปดูมันแก้วร้านนั้นแหละ มีร้านเดียวหรือมั้ง บอกทะเบียนรถลุงเขาหน่อย บอกสถานที่จอดด้วยนะว่าจอดตรงไหนอ่ะ ค่ะ ตลาดก็จะเริ่มวายๆหน่อยนะคะ เพราะว่า มันเป็นตลาดเช้ามืดนะคะ หนาว ถ้าที่อำเภอเสิงสางเขาจะขายเป็นกิโลนะคะ ที่นี่เขาจะขายเป็นหวี เดี๋ยวเราไปดูร้านมันแก้วกันเลยค่ะ แล้วก็เอามันแก้ว3ถุงนะคะ ถุงละ160คะแนนนะคะ คนลอยก็จะให้เอาเขาไปส่งที่รถนะคะ ให้คนลอยจ่ายคะแนนก่อน วันนี้คนลอยเป็นคนจ่ายแม่บ้านเป็นคนอัดคลิปนะคะ
ค่ะเดี๋ยวไปส่งให้เด้อค่ะย่างไปก่อนเลย
ค่ะค่ะค่ะ
อยู่ทางไปรษณีย์ครับ
ก็ซื้อครบ เรียบร้อยแล้วนะคะ ฝากไปถึงคนรักนะคะ คลิปนี้นะคะก็ทำภารกิจ ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวคนลอยและหนูนะคะ ก็จะได้เอาไปให้น้องตุลาและน้องมีนานะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ฝากพี่ FC ช่วยกดไลค์ช่วยกดแชร์ ช่วยกด Subscribe ให้ช่องพังน้ำหวานด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้คนหล่อและน้องน้ำหวานนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอ ขอบคุณค่ะ
ครับ